สำหรับคลิปนี้ FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทางชลบุรีไปส่งกำลังใจให้กับน้องกีตาร์ด้วยนะครับ น้องมีคิวงานไปขึ้นเวทีในงาน GI Market สัญจร 2025 ครั้งที่ 1 กรมทรัพย์สินทางปัญญาคัดสรรสินค้า IG มากกว่า 30 ร้าน ยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพ 23-29 มิถุนายน 2568 ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรี น้องกีตาร์มีโพสต์ 25 มิถุนายน 68 เจอกัน at เซ็นทรัลชลบุรี เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับ มาดูยอดวิวเพลงที่กำลังได้รับความนิยมแบบแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ณเวลานี้ เพลงบาดเจ้าของฮั่นน้า ปล่อยเพลงไปเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2568 ปล่อยเพลงไปแล้ว 25 วัน มียอดการรับชมณเวลานี้ 2,841,148 การรับชมอีกนิดเดียวก็จะทะลุ 3 ล้านแล้วนะครับ กระแสการตอบรับจากแฟนเพลงดีมากๆ FC แฟนคลับเข้าไปส่งกำลังใจกันต่อไปนะครับ